นะครับ เนี่ย ขอกอดหน่อยได้ไหม <laughs> ระหว่างทุเรียนกับแอดมินยุทธ อยากจะได้อะไรครับคอมเมนต์เข้ามาฮะผมว่าทุกท่านเลือกทุเรียนแน่เลย <laughs> ตอนนี้ผมเดินทางเข้ามาดูในสวนนะครับที่ศรีสะเกษ หมู่บ้านซำขี้เหล็กนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยที่เห็นอยู่นะครับจะตัดได้ประมาณกลางเดือนนะประมาณวันที่10นะครับ10 มิถุนายนนะครับเนี่ย ยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับปีนี้ พี่เขาบอกว่าทุเรียนจะน้อยหน่อยเพราะว่า หนึ่งก็แล้งด้วยฝนเพิ่งมาเนาะตอนนี้ เนี่ยจะได้กำหนดการตัดก็ประมาณเดือนหน้านะวันที่10นะครับอยู่ในสวนโอ้มีโอกาสเดินทางมาตอนนี้เปิดให้ชมฟรีนะครับที่สวนเนี่ยมีโอกาสเดินทางมาเลยโอ้ย ต้องบอกว่า ยากมากนะแต่ที่นี่เขาปลูกกันได้อะ <laughs> แอดพยายามปลูกแล้วแต่มันไม่ขึ้น นู่นดูลูกสวยๆเนี่ยนะตามมาตากล้องลูกสวยๆเลยนะครับลูกเนี้ยโห นี่ สวย เนี่ย นี่ก็น่าจะใกล้แก่แล้วหนามเริ่มไม่นี่แล้วมาดูสวนนี่เข้ามาดูมีป้ายด้วยเดี๋ยวดูป้ายถ่ายเป็นสวนของลุงเสริมนะครับใจดีมากเลยให้เปิดให้ชมฟรี เนี่ย สวนลุงเสริมเลยนะครับขอบคุณลุงเสริมด้วยนะครับ สวนสวยมาก ชม มีเงาะด้วยเดี๋ยวพาไปดูเงาะพาไปดูเงาะมา พาไปดูเงาะ พาไปดูเงาะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุยไปกับยุทธพงศ์เขาบอกว่าพอมีเงาะอยู่เนี่ยสวนก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเงาะเงาะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวลองเดินดู โอ้โหตรงนี้เป็นจุดชมวิวด้วยนะขึ้นไปชมสวน มุมสูงได้นะครับตากล้อง เนี่ย ก็จะมีแฝนอยู่เนี่ยโอ้ลูกต้นนี้ดกนะ เข้าไปดู ต้นนี้ดกเลย โห เนี่ยสปริงเกอร์ให้น้ำเนี่ยต้นนี้ดกมากเลย รุ่นหางแย้ นี่ มีจักจั่นด้วยเนี่ย ตายแล้วป่ะ โหสุดยอดเลยลุงเสริม สวนนี้สุดยอด นะครับใครมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวนะครับที่อำเภอขุนหาญครับบ้านชำขี้เหล็กจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็ยังพอมีทุเรียนอยู่แต่ว่า จะเป็นแบบ น้อยหน่อย แต่ถ้าจะให้ดีมาตรงรุ่นก็ประมาณวันที่10นะครับกลางเดือนนี้มาดูมังคุดด้วย ตากล้องครับ มีมังคุดด้วยตรงนี้ มังคุดก็ยังไม่แก่ดีนะครับมี เหลือให้เห็นในต้นเนี่ย โห ที่ศรีสะเกษเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเริ่มมีแผงรับซื้อเริ่มมีลงขึ้นมาเยอะมากขึ้นเนาะนี่ลูกมังคุดเลยครับ นี่มังคุด ยังไม่แก่มากก็ยังเขียวอยู่นะ กลางเดือนหรือเดือนหน้าน่าจะเห็น วางขายกันเยอะแล้ว เงาะก็เริ่มมีฝั่งนี้โอ้โหลูกดกเหมือนกันนะเนี่ย ลูกดกเหมือนกันนะนั้นเป็นอะไรเอ่ย ลำไยป่ะหรือลองกอง เดี๋ยวผมพาเดินดูแล้วกันนะครับ อ๋อ ลองกองฮะ ลองกองวันนี้ลุยสวนกับยุทธพงศ์นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุยไปด้วยกันครับ โอ้โหนี่จะเป็น ลูกที่หล่นเนาะเนี่ย ลูกที่หล่นนะครับหลายท่านบอกทำไมทุเรียนแพงนะครับก็เป็นการดูแลค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันเนาะผมไปมาหลายที่ไปหลายสวนนะครับทั้งภาคตะวันออกทั้งไอเนี่ย ไปมาหลายที่นะครับก็จะเห็นถึงความลำบากนะครับในการดูแลผลไม้เนี่ยโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ทั้งดินน้ำลมต่างๆ อ๋อ ลำบากเหมือนกันทุกต้นก็มีแขวนอยู่ตอนนี้แต่ก็บางตาหน่อยตามที่พี่เขาบอกนะครับ สวนดีครับช่วงนี้ฝนตกนะ ฝนตกร่มรื่นนะครับ วันนี้คลิปนี้พาทุกท่านชมสวนเลย ชมสวนเนี่ยลูก ค้างอยู่ตามต้น ลุงเสริมใจดีนะครับเปิดให้กับทุกคนได้ชมมีโอกาสเดินทางมานะครับบ้านซำขี้เหล็ก อำเภอขุนหาญ จังหวัด ศรีสะเกษ ต้องเน้นให้ดีนะจังหวัดอะไรผมเดินทางไปหลายที่ <laughs> บางทีพูดไปพูดมาหลงลืม นี่ สวยมากเลยครับทุเรียนลูก กำลังดีนะครับราคาสูงช่วงนี้ ต้องดูแลให้ดีเลยนะครับ เนี่ย ขอกอดหน่อยได้ไหม <laughs> ไปเดินมานี่พาชมก่อน สวนจะลึกเข้าไปอีกแต่เราจะไม่เข้าลึกเท่าไหร่นะไป แต่กล้องเราเริ่มเดินทางออกไป เดี๋ยวขึ้นไปชมวิวกันดีกว่า ไปชมวิวตรงนี้นะครับโหข้างในนั้นยิ่งดกนะ ข้างในยิ่งดก ข้างในยิ่งดกนะตากล้อง ทุเรียนเนี่ย โหพื้นที่นี่น่าอิจฉามากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียน ในบ้าน ด้านหน้าบ้าน สามารถปลูกได้หมดเลย ดูลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยดูแต่ละลูกดก นับลูก นับไปนับมาก็จะหลงเหมือนกันนะลูก ทุเรียน ดกมากเลยไป เดินออกมาเลยแล้วเราจะออกจากสวนแล้วตากล้องไปตามมาเลยครับ ถ่ายให้พี่น้องเราดูชัดๆเลยนี่คือสิ่งที่สวยงามมากนะครับทุเรียนของปี 2567 ที่ศรีสะเกษมีโอกาสเดินทางมาเก็บบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุด <laughs> เก็บอะไรได้เก็บนี่สวยๆ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าแต่ละต้นเนี่ยเขาก็จะเก็บลงมาเป็นรุ่นแล้วเขาก็จะไปคัดไซส์ A B ไซส์ C นะครับอันไหนไซส์สวยไม่สวยเขาก็จะแยกออกไปก็จะไปขายเป็นเกรดนะครับแล้วแต่บางสวนเขาก็ขายเองเดี๋ยวนี้สวนขายเองเยอะมากเลย สวนขายเองเยอะมากเพราะว่าจะได้ จะได้เอา ไปวางหน้าสวนเขาก็จะได้ขายเองเลยเหมือนที่จันทบุรีพี่ป๊อป นะครับอย่างสวนนั้นเขาก็ขายเอง นะครับถ้าใครอยากขายเองนะครับอยากจะให้ผมช่วยการตลาดนะครับก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลย ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นกันนะครับ โห นี่ตากล้อง สวยนะเนี่ย ซนแล้ววันนี้ เห็นทุเรียนไม่ได้เลย เห็นทุเรียนเหมือนเห็นหน้าเธอเลย นี่ตากล้อง <laughs> ระหว่างทุเรียนกับแอดมินยุทธ อยากจะได้อะไรครับคอมเมนต์เข้ามาฮะผมว่าทุกท่านเลือกทุเรียนแน่เลย <laughs> โอ้โห นี่คือสิ่งที่มีที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลายสวนหลายพื้นที่เกิดขึ้น แบบนี้ ทุเรียนภูเขาไฟ หลายคนคงอยากรู้ไหมทุเรียนภูเขาไฟเขาบอกว่ามันเกิดจากอะไร เขาเรียกว่าที่ผมรู้มาเขาบอกมันเป็นดินภูเขาไฟอ่ะ ดินภูเขาไฟถูกผิดหรือเปล่านะครับดินภูเขาไฟ ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยๆคอมเมนต์มานะผู้รู้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับข้างหน้าข้างหลังตากล้องตรงนี้เต็มไปด้วยทุเรียนเลย นะครับ โหเดี๋ยวเราออกจากสวนกันดีกว่าป่ะเดี๋ยวหลงรักเธอในสวนทุเรียนตามมาเลยครับ ด้านหน้าสวนตอนนี้ชาวบ้านชาวสวนเขาขายเองนะฮะ ขายเองเลย ผม ฝากทุกท่านแค่นี้ก่อนบริเวณในสวนนะครับพาชมสวน สวนลุงเสริมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปที่ไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับโชคดีครับ